นี่นะครับก็เป็น ถือว่าเป็น คนที่เริ่มมา ผมไปดูคลิปเขาแล้วคือเริ่มจาก เงิน 400,000 ตอนนี้คือ 9 หลัก จากการเทรด
ครับ
และการลงทุนคริปโต แล้วก็ถือว่าเข้ามาเทรดแล้วก็เคยโดนเลยตั้งแต่ช่วงอดีตใช่ไหมแล้วก็เหมือนค่อยเรียนรู้ประสบการณ์ทุกอย่างมา
ใช่ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันวันนี้
ครับผมวันนี้ก็มา เจาะลึกเทรดเดอร์หน้าหมีกันครับ
ครับผมสวัสดีครับเอานั่ง
แต่ก่อนอื่นคือทำไมต้องใช้ชื่อนี้ครับอยากรู้เทรดเดอร์หน้าหมีแต่ชอบหมา
เออทำไม
ชื่อนี้มันมายังไงก่อนครับ
คือถ้าสมมติเราจะตั้งเพจตั้งชื่อเพจการเงินการลงทุนสักเพจหนึ่งเนี่ยแต่ละคนก็ต้องคิดว่ามันต้องใช้ชื่อที่มัน เกี่ยวข้องหน่อยแล้วกัน ให้มันแบบ SEO หน่อย search แล้วติดหน่อย มันต้องแบบใช้ชื่อที่มันดูดีอยู่นี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีเราก็จบ marketing จบการตลาดมา ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวหรอก แต่โดย nature ผมก็เป็นคนเกรียนเกรียนระดับหนึ่ง ก็ชอบอะไรที่มันแบบสนุกสนุกตลกตลก และคือจริงๆ ชื่อเล่นผมอะชื่อคิม แต่เพื่อนเรียกผมหมี เพราะแบบหุ่นเหมือนหมีหน้าเหมือนหมี
ครับผมหน้าหมี
เรียกหมีหมีหมีก็เลยเออ เอาเป็นเทรดเดอร์หน้าหมีแล้วกัน แต่เทรดเดอร์หน้าหมีมันดูสั้นๆไปหน่อย ไม่สั้นๆไปหน่อย แต่ผมชอบเลี้ยงหมา
ผมว่าเทรดเดอร์หน้าหมีเนี่ยเวลาไปกินเหล้าเนี่ยเพื่อนอาจจะเรียกผิดได้นะ
เอามีบ้าง มีบ้าง
ใช่ครับ
ผมก็เลยมาเติมเป็นเทรดเดอร์หน้าหมีแต่ชอบหมาก็เริ่มทำเพจขึ้นมาเริ่มปี
ครับผม ครับผม
2020 2020 ช่วงน่าจะเดือน มิถุนาเดือนมิถุนาปี 2020 เริ่มทำเพจเทรดเดอร์หน้าหมี แต่จริง ๆ ลงทุนมาก่อนหน้านั้นแล้วครับ ลงทุนมานานก่อนหน้านั้นแล้ว จากพวกฝั่งตลาดหุ้นไทย แล้วก็เริ่มมา crypto เต็มตัวตอนปี 2020 ใช่
จริงๆเดี๋ยวถ้าอยากศึกษาประวัติเขาจริงๆอ่ะมีแบบเป็นชั่วโมงครึ่งเลยเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ถ้าใครสนใจนะครับไปติดตามกันได้มีใน
ครับ
YouTube Trader หน้าหมีแต่ชอบหมาไปออกพอดแคสต์อะไรเยอะ
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้คือไหนๆเพราะเวลามันจำกัด ผมถามก่อนว่าเพราะว่าอันนี้คืออยากรู้ว่าเทรดเดอร์หน้าหมีเนี่ยสมมุติมีเงินอ่ะอยากรู้ว่า
ครับ
manage แบบเราถือยาวกี่เปอร์เซ็นต์เราเทรดกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันนี้คือน่าจะเป็นคนที่พูดเรื่องเทรดแล้วก็ไลฟ์เรื่องเทรดถือว่าน่าจะบ่อยสุดในประเทศไทยแล้วป่ะอาทิตย์ละ3ครั้ง
ครับ
ต้องดูตลาดอย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่าบริหารเงินยังไง
คือถามว่า wealth ทุกวันนี้ของพอร์ตผมอะก็ไม่ได้อยู่ในตลาดคริปโตแบบ100%เอามาเทรดเต็มเต็มเต็มทุกบาททุกสตางค์นะ คือพอเรา wealth เริ่มมีขนาดมี sizing ที่ใหญ่ขึ้นแล้วอะต้องยอมรับว่าตลาดคริปโตเป็นตลาดที่ผันผวนสูง high risk high return ถ้าเราเอาเงินเยอะๆมาเทรดตลอดเวลา ผมว่ามันเครียดแล้วก็กดดันมาก แล้วก็ไม่ได้healthy กับพอร์ตด้วย คือก่อนหน้านี้มีอย่างคุณ CK เขาบอกว่า เทรดอะทำให้รวยไม่ได้หรอกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ผมอาจจะมองมันเปลี่ยนไปคือจริงๆเทรดมันทำให้รวยได้ แต่มันไม่มั่งคั่ง คำว่ามั่งคั่งกับรวยมันต่างกันยังไง คือแบบ rich กับ wealthy อะมันต่างกันยังไง rich คือรวยคือเราต้อง active อะต้องทำ ต้องเทรด ต้องทำการบ้านดูกราฟวางแผนการเทรดต้อง active กับมันหยุดไม่ได้ แต่มั่งคั่งคือพอเราเริ่มมีเงินเยอะๆปุ๊บ เราแบ่งไปลงในสินทรัพย์อื่นที่มันผันผวนต่ำลง แต่มัน generate ในฝั่งของ cash flow yield มากกว่า capital gain แล้วเราก็ exit ไปใช้ชีวิตทำอะไรก็ได้ อันนี้ผมมองว่ามันคือเป้าหมายผมคือการมั่งคั่ง มั่งคั่งคือแบบว่าชีวิตนี้อยากไปเที่ยวทำอะไรอยู่บ้าน ก็มีเงินใช้ไม่ต้องมาโฟกัสว่าโอ๊ยตลาดวันนี้จะเป็นยังไง เมื่อคืน bitcoin ร่วงกี่พันแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยากทำอย่างนั้น
แต่ผมว่านี่ก็คือแล้วแต่ไลฟ์สไตล์สมมุติถ้าแบบคนธรรมดาแบบ มี 30 ล้านในบัญชีอย่างเงี้ยมันก็น่าจะใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างสบายแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือแบบ
ก็
30 กับ 30 กับ100อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากถูกไหมโดยเฉพาะถ้าแบบ100
อ่า
200 300อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากคือพอมี100อาจจะแบบว่าขายออกมาไปมีที่ดินมีหุ้นมีฝากธนาคารมันก็รู้สึกอุ่นใจกว่า
ใช่ ใช่ครับใช่แต่คือนั่นแหละ ผมว่าอันนี้มันก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนแล้วว่าแต่ละคนน่ะชีวิตหนึ่งเกิดมาครั้งหนึ่งคุณอยากมีเท่าไหร่ เสียดายไม่ใช่เสียดายสิผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคนมีกิเลสเยอะมีความอยากได้เยอะอยากได้หลายอย่างมากเลยชอบชอบหลายอย่างมากเลยทั้งในฝั่งของการลงทุนเอ่ยทั้งในฝั่งของ collectible ของสะสมเอยอย่างเงี้ยพอมันมีเป้าหมายเข้ามาในชีวิตเราก็ต้อง ทำตามเป้าหมายทำตามเป้าหมายไปเรื่อยๆอะครับ นะครับ
สมมุติผมถาม คำแนะนำสมมุติว่ามีไม่ถึงล้าน
มีไม่ถึงล้าน
ต้องการจะ1ไป10
1 ไป 10
1ไป10อย่างนี้เทรดเดอร์หน้าหมีแนะนำยังไงว่า ควรว่าพอร์ตลงทุนเท่าไหร่พอร์ตเทรดเท่าไหร่ควรจะ sizing ยังไงควรจะ
คือ1 ไป 10ผมมองว่า
ลงสมมุติ1 ไป10ก่อน
ไม่ยากขนาดนั้น
อ่า
ไม่ยากขนาดนั้น แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแต่คือ1 ไป 10เนี่ยเราต้องเข้าใจตลาดก่อนอย่างเช่น1 ไป 10เนี่ยผมมองว่า ถ้าสมมุติว่าทุกวันนี้ผมยังมีไม่ถึง1อ่ะ
อืม
มันก็เหมือนแทบไม่มีอะไรในมุมมองผมนะมันเหมือนแทบไม่มีอะไร
อืม
มันพร้อมจะเสี่ยงด้วยในความเสี่ยงที่สูงขึ้นแน่นอนว่าเราก็ต้องมาเทรดด้วย leverage ต้องมาเทรดด้วย leverage เพื่อที่เราจะไป 10 แต่ถามว่า1 ไป 10 ถ้าเราเทรดด้วย leverage ถูกทางถูกจังหวะถูก timing แป๊บเดียวถึงแล้วเผลอๆปีที่ผ่านมาช่วงปลายปีช่วงที่ทรัมป์ได้เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี เดือน 2 เดือน หลายๆ คนก็flip จาก 1 ไป 10 ได้นะ ถ้าใช้ leverage เป็น แต่กลับกันคือตลาดคริปโตมันไม่ได้ออกแบบมาให้เราเทรด ได้ตลอดทั้งปีหรือทุกปีไง ทั้งปีเนี่ยบางทีมันมีให้เราเทรดแค่เดือนครึ่ง 2 เดือนที่จะเทรดง่ายๆเท่านั้นเอง นั่นแหละ แต่ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าจะ1ไป 10อะ แล้ว สมมติคุณมีระยะเวลาจำกัดแค่ช่วง สั้นๆ ปี 2 ปีอย่างเงี้ย คุณก็อย่างแรกคือต้องรอ cycle ของตลาดให้เป็น ต้องรอช่วงไม่ใช่ไปเล่นช่วงไหนก็ได้ ถ้าไปเล่นช่วงตลาดขาลง 1 ไป 10 ก็อาจจะ1อ่ะไป 10 ได้แต่ 10 บาทไม่ได้10 ล้าน ถ้าเล่นผิดช่วง แต่ถ้าเล่นถูกช่วง
เอาเป็นว่าสมมุติว่าภายในปีหนึ่งเอาโดยเฉลี่ยแล้วกันภายในปีหนึ่งมันจะมีโอกาส ประมาณ 2-3 เดือนใช่ไหมถูกไหมนอกนั้นคือไม่ต้องทำอะไร
ใช่อาจจะแค่แบบ ก็โฟกัสเทรดอย่างผมแชร์ให้ฟังช่วงปีที่แล้วเนี่ย ช่วงที่ตลาดวิ่งแรงๆ ก็จะเป็นช่วงที่ทรัมป์ได้รับ เลือกเป็นประธานาธิบดีเนาะช่วงประมาณปลายปีที่แล้ว คือช่วงต้นปีเนี่ย bitcoin ก็เป็น sideway down ลงมาใหญ่ๆ หลังจาก ETF เข้าไปแล้วปุ๊บ bitcoin ทำbullish flag ที่มันแบบ sideway down lower high lower low เรื่อยๆ คือ bitcoin ยัง sideway down เลย เอาคอยไม่ต้องพูดถึงลงคอหักหมดเลย ซึ่งตลอดทั้งปีที่แล้วเนี่ยเดือนครึ่งปีแรกเนี่ยเอาง่ายๆว่าครึ่งปีแรกหรือ 7 เดือนแรก 8 เดือนแรก ผมเทรดได้กำไรน้อยมาก บางเดือนมีเข้าเนื้อขาดทุนด้วย บางเดือนกำไรมากลับไปขาดทุนหมด เพราะตลาดมันเทรดยาก sideway down แต่ช่วงที่ไปอัดหนักมากๆเนี่ยและได้กำไรเยอะมากเนี่ยคือช่วงที่
หลังเลือกตั้งครับ
ผมเข้าก่อนทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี เพราะตอนนั้นกราฟ bitcoin ชัดมากเลย bitcoin มัน break bullish flag retest ปุ๊บ แทบไม่ต้องไปตามผลเลือกตั้งเลยว่าทรัมป์จะได้ไหม คือกราฟมันบอกเลยว่าทำได้อะไม่รู้ว่าผมรู้สึก ผมก็อัดใส่ขายหุ้นบางส่วนมาใส่ในพอร์ต trading แล้วก็มาใช้เลเวลเลท ใช่ตอนปลายปีที่แล้วผมมีพอร์ตหนึ่งที่เอาไว้ trading เนี่ยผมขายหุ้น SCB มา ขายประมาณ 8 ล้าน คือผมมันจะเก็บ asset แต่คือก็กระจายหลายตลาด แต่ผมจะเน้นไปเก็บ asset ที่มันมี liquidity คือถ้าผมจะขายต้องได้เงินเลยทันที คือหุ้นไทยพวกนี้มันค่อนข้าง liquid อยู่ คือขายหุ้นใหญ่ๆปุ๊บอะก็ T บวก2รอ 2 วันถอนเงินออกมา ซื้อ USDT ใส่ตลาด crypto แล้วก็เข้าตัวที่ใช่แล้วก็ใช้ leverage ช่วงนั้นผมก็อัด bitcoin แล้วก็ใส่ leverage ตอนนั้นเนี่ยเงินในพอร์ตมันอยู่ที่ประมาณ เริ่มประมาณ 200,000 200,000 200,000 ดอล240,000 ดอลประมาณนั้นช่วงก่อนทรัมป์แล้วผมก็เทรดแล้วก็ใช้ leverage จนพอร์ตนั้นเนี่ย แต่
เลเวลเลทกี่เท่าครับอยากรู้เวลาคำว่าเลเวลเลท
เลเวลเลทเนี่ยผมไม่ได้ใช้เยอะมาก ถามว่าไม่ใช่ไม่อยากซิ่ง แต่คือผมมาใช้เลเวลเลทไม่เยอะผมวาง margin เยอะ ถ้าคุณเทรดเลเวลเลทแล้วคุณยังเข้าใจว่าเลเวลเลทเยอะคือซิ่งเนี่ยมันก็อาจจะจริงในส่วนหนึ่งถ้าเงินต้นน้อย แต่ถ้าคนเงินต้นก้อนใหญ่ๆ leverage 50x มัน max size คุณได้แค่แสนดอลเอง แต่ผมอยากเปิดไซส์ล้าน 2 ล้านดอลต่อไม้อะเลเวลเลทต้องลดลงมา 7x 5x ใช่ 7x 5x ตอนนั้นผมก็ใช้เลเวลเลทประมาณไม่เกิน 5x แต่ size position sizing ไม้หนึ่งบางไม้ผมวาง margin 300,000 ดอล แล้วก็ใช้เลเวลเลทเปิดไซส์มารวมประมาณล้านกว่าดอลอย่างเงี้ยในการเทรด คือเราใช้เลเวลเลทน้อยลงแต่แค่ ไซส์มันใหญ่ขึ้น
ส่วนมากอันนี้คือตอนที่แบบพอมีตังค์แล้วอันนี้คือเราเลเวลเลทยังเน้นเหรียญใหญ่อยู่ถูกไหมครับ
ใช่ผม cycle ที่ผ่านมาผมจะเน้นเล่นเหรียญใหญ่ liquidity เยอะ แต่ไซส์ใหญ่ เพราะมันพิสูจน์มาแล้วว่าเหรียญเล็กที่ไม่ได้mainstream ไม่ได้มีกระแส performance มันแย่ขึ้นน้อยลงเยอะ
อืม
stop loss ยากเพราะ liquidity น้อย สมมติคุณเทรด liquidity ไม้1ล้านดอลเนี่ย ถ้าคุณตั้ง stop loss ไม้เดียวล้านดอลเหรียญเล็กๆ ไม่ออก เบอร์ไปเลย ตื่นมาขาดทุนระเบิด เพราะมันไม่ cut loss ให้ เพราะมัน market sell ใส่ตลาดตลาดมันไม่รับ มันก็ต้องซอย stop loss หลายไม้ ซึ่งเวลาเทรดมันยากมาก กลับกันถ้าคุณเล่นเหรียญใหญ่ๆ อย่าง ethereum อย่างเงี้ย เปิดไซส์แบบสมมติวาง margin 500,000 leverage 5x เปิดไซส์2ล้าน5แสนดอลตั้ง stop loss ไม้ละ5แสนดอล5ไม้ยังง่ายกว่า
ผมขอ detail นิดนึงอ่ะสมมุติอ่ะมี1 ล้านใหม่อ่ะเอาเริ่มตอนนี้เลย เพราะว่าสมัยนั้นอาจจะง่ายกว่าอ่ะสมมุติให้เริ่มวันนี้ตอนนี้อ่ะมี1 ล้าน จะวาง strategy ยังไง สมมุติว่าบอกว่า ผมมีงานประจำนิดหน่อยรายได้ผมไม่ได้เยอะมากได้เงินเดือนนู่นนี่ แต่ว่าผมอยากจะเนี่ยผมมี1 ล้าน ผมอายุสัก 30 กว่าๆแล้วกันคือผมไม่ได้อ่ะสมมุติอย่างนี้เทรดเดอร์หนีมีแนะนำไหมว่าควรจะแบบว่าแบ่งพอร์ตมาเป็นลงทุนเท่าไหร่
ครับ
ควรจะเทรดเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆอะเทรดอะผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้จริงๆเทรดเทรดคนที่เทรดอะ คนที่กำไรจริงๆน่าจะมีประมาณแค่10%ป่ะครับ คือนอกนั้นอะ90%น่าจะเสียตังค์ป่ะ คืออยากรู้ว่าคำแนะนำที่เทรดเดอร์หน้าหมีอะเพราะว่าเทรดเดอร์หน้าหมีก็คืออยู่ในวงการเทรดมานานแล้ว คือหลายคนถ้าเกิดเข้ามาตอนนี้อาจ จะพังก่อนได้อะไรเงี้ยครับ อยากรู้มี
ผมเห็นด้วยนะกับคำที่ว่าตลาดการเทรดเนี่ยคนส่วนมากขาดทุน ซึ่งจริงไหมจริง เพราะใครๆเข้ามาในตลาดการเทรดก็มีแต่คนอยากรวยอ่ะซึ่ง มันยากมากที่จะให้ทุกคนรวยได้
อืม
ตลาดการเทรดบางคนก็บอกเออมันเป็นอาชีพที่เหมือนสบายนะแค่นั่งอยู่หน้าจอเทรดเทรดยอมรับจริงมันสบายกว่างานอื่น แต่ถ้ามันสบายกว่างานอื่น แล้วจะรวยเนี่ยแปลว่ามันก็ต้องใช้ความสามารถมากกว่างานประเภทอื่นเยอะ มันต้อง suffer กว่า มันยากกว่ามากๆ คือถ้าผมแนะนำคือถ้ามีล้านหนึ่งแล้วอยากเทรดให้รวยก็ต้องเทรด แต่ต้องกำหนด risk per trade คือเวลาผมสอนนักเรียนผมหรือผมแนะนำเพื่อนๆเนี่ยเวลาจะเทรดเนี่ยผมจะให้ทำ risk per trade ก่อน ไม้เนี้ยคุณเสียได้กี่บาทเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าไม้เนี้ยคุณเสียได้กี่บาท สมมติมีล้านหนึ่งคุณบอกว่าถ้าแบบไซส์ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ ไม้หนึ่งเสียได้100,000แปลว่าคุณอาจจะเสียได้
1%
10%ก็คืออาจจะ 10 ไม้และเซ10 ไม้ ไม้หนึ่งเนี่ยมีล้านบาทเสียได้แสนบาท คุณก็ต้องไปดูกราฟแล้วคุณอยากเทรดตัวไหนเข้าตัวไหน คุณก็ไปดูกราฟกราฟตัวนี้ทรงแบบนี้ breakout ขึ้นมา สมมติระยะทาง stop loss 5%เสียได้100,000ทำ risk per trade ก็คือเอาไซส์ stop loss ตรงเนี้ย ไปคูณย้อนกลับกับ 100,000แล้วคุณจะได้ไซส์ว่าคุณจะซื้อเหรียญนั้นเท่าไหร่ แต่หลายคนที่เทรดไม่คิดอย่างนั้น หลายคนที่เทรดคิดอย่างเดียวว่า จะเปิดไม้เท่าไหนดีเลเวลเลทใหญ่เท่าไหร่
อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่
เอออยากได้เท่าไหร่อยากได้เยอะเปิดไซส์ใหญ่ แต่ไม่ผมกลับกันผมตั้ง loss ก่อนเป็นหลัก ไม้เนี้ยเสียได้เท่าไหร่ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความมั่นใจในช่วงตลาดตอนนั้นด้วย ถ้ารู้สึกช่วงนั้นตลาดเทรดง่ายมั่นใจมาก size loss ต่อไม้ผมจะใหญ่ขึ้น แต่มันก็ทำให้กำไรใหญ่ขึ้น เพราะสมมติว่าผมเทรดไม้หนึ่ง risk reward ratio อยู่1ต่อ4 ถ้า loss 100,000แปลว่า profit ต้อง400,000แต่กลับกันถ้าสมมติโอ้โหไม้นี้มันตลาดแม่งชัดส่งมาแน่ คือบางทีมันก็ต้องใช้ ประสบการณ์นิดนึง อาจจะเพิ่ม loss เป็น 15%
แต่10%จริงผมว่าเสี่ยงมากนะเพราะปกติเท่าที่ผมเห็น risk per trade ผมว่าน่าจะ
ก็เสี่ยง ก็เสี่ยง 10
2%คือแปลว่าคุณพังได้50รอบใช่ไหมเพราะว่า 10 10นี่คือพัง10รอบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ 10นี่พัง 10รอบก็เจ๊งแล้วใช่แต่นั่นแหละประเด็นคือทำไมต้องเลือก
จบแล้วนะคือถือว่าไม่ เสี่ยงเสี่ยงอยู่นะ
timing ของตลาดให้ดี ถ้าคุณไปเลือกช่วง timing ตลาดแบบขาลงไม่ดีอ่ะ ผมไม่เทรด short ผมก็ไม่เปิด short ผมก็ไม่เปิดเทรดผมก็ไม่เทรดแต่ถ้าช่วงไหนตลาดมันแบบ ทรงแบบ bull market ดีๆ เหรียญวิ่งดีๆ สวยๆอ่ะผมจะเปิดเล่นและเล่นใหญ่ ส่วนมากไม้ที่ผมทันเนี่ยจะเป็นช่วงตลาดต้นรอบแท่งแรก ๆ คือมันจะเป็นตลาดที่ลงมา sideway นานๆ เอื่อยๆ คนเบื่อคนเซ็ง แล้วมัน breakout มาแท่งแรกอะ breakout ต้นรอบ ผมจะอัดหนักมากๆ ใช่แล้วพอมันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแต่คือคนส่วนมากอะแท่งแรกจะไม่ค่อยกล้าเล่น ชุดแรกจะไม่ค่อยกล้าเล่นเพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็เด้งลงต่อมันไม่ไปไหนหรอกอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายพอชุดแรกมันมา แล้วถ้าสังเกตตลาดคริปโตเวลาชุดแรกมันเบรกมันวิ่ง มันจะวิ่งแรงจนคนไม่กล้าไล่ซื้อ มันจะวิ่งแบบคนก็จะมองแบบโห ซื้อเมื่อไหร่ดีอะซื้อเมื่อไหร่ดี คนก็จะไม่กล้าไล่ เนี่ยเขาเรียกว่าเวลาขึ้นแบบ wave หนึ่งอะคนตกรถเยอะ ส่วนมากคนจะทันตอนหนึ่งแล้วลงสองมาพักแล้วขึ้นสามอ่ะคนรายย่อยส่วนมากตลาดจะทันมากขึ้น จะทันมากขึ้น
เดี๋ยวผมขอ disclaimer นิดนึง คือส่วนตัวผมอะผมเคยทำงาน prop trade ที่ลอนดอนมา คือสมัยนั้นผมเทรดพวกแบบ macro แบบพวก Euro Stoxx bond future ของเยอรมันอะไรเงี้ยครับ คือจะบอกว่าไอเทรดอะอันนี้จากประสบการณ์ผมคือแบบคนที่ success แบบ 5-10%นะคือน้อยนะข้อที่หนึ่งคือน้อย แล้วก็มันดูเหมือนง่าย แต่จริงๆมันไม่ง่าย คือไอ้พวกเนี้ยวันเสาร์อาทิตย์ต้องเข้ามานั่งแบบนั่งอ่านข่าวนู่นนี่ตีตีเลเวลตีชาร์ตทุกอย่างตามข่าวคือแล้วคือแบบว่าคนที่ประสบความสำเร็จคือแบบต้องเสียสละอะไรในชีวิตเยอะอะครับ คือผมอยากถามน้องหมีว่าแบบเออปกติอ่ะสมมติถ้าเป็นมือใหม่ สมมติบอกว่าเป้าหมาย ผมขอเวลาสัก 5 ปี หรือสมมุติต้องเป็น mentor น้องคนหนึ่งแบบ ไม่ได้มีประสบการณ์เทรดตอนนี้ แต่ว่าพร้อมที่จะแบบว่าพร้อมที่จะทำงานหนัก พร้อมที่จะอ่านหนังสือ พร้อมที่จะดูกราฟพร้อมที่จะศึกษาตลาดแบบจริงจังมาก ๆ แบบเป็นอาชีพหลักอย่างเงี้ยครับ อยากรู้ว่าควรจะศึกษาอะไร ควรจะดูวิดีโออ่านหนังสือ ควรจะเกี่ยวกับ money management อะไรเงี้ยครับเริ่มยังไง
อย่างแรกคือผมก็จะหลายคนที่อยากเข้ามาเทรดมาลงทุน ผมก็จะบอกว่าอย่างแรกคือ ให้ไปศึกษาสินทรัพย์ที่เราจะเทรดก่อนไปศึกษา nature ของตลาดนั้นก่อนคุณจะเทรดอะไรหุ้น tech สหรัฐอเมริกา คุณก็ต้องไปรู้มันให้ครบเลย หรือจะเทรด crypto คุณก็ต้องไปรู้
crypto crypto สมมติคริปโต
เทรด crypto ต้องรู้ให้ครบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จะเทรดก็ต้องดูกราฟวางแผนให้เป็น basic สุดเนี่ย Dow Theory เนี่ยอันเนี้ยคือมันดูเหมือนง่ายสุดนะ พื้นฐานสุด แต่ผมว่ามันสำคัญสุดเลย ถ้าคุณดู Dow Theory เป็นรู้เทรนด์แนวโน้มเป็นอ่ะดูในภาพ daily อ่ะโฟกัสในภาพ day อ่ะว่ากราฟมันเป็นเทรนด์ไหนอยู่เป็นขาขึ้นขาลง sideway sideway up sideway down หรือลงมานานแล้ว sideway แล้วเพิ่งเริ่ม breakout ถ้าดูอันเนี้ยเป็นมันจะวางแผนการเทรดได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเยอะ เราจะรู้จุดเข้าได้เยอะ แต่คือการดูกราฟเป็นเนี่ยมันไม่ได้ดูเพื่อไว้รู้อนาคตอย่างเดียว คือคุณรู้อนาคตแล้วอ่ะมันก็50 50แหละ แต่มันย้อนกลับมาว่าวางแผนปัจจุบันว่า ถ้ามันเกิดอย่างเงี้ยขึ้นแล้วต้องทำยังไง ถ้ามันผิดแผนต้องทำไง อันนี้คือต้องปรับไปอย่างนี้ แต่เมื่อกี้ย้อนกลับไปที่พี่กันพูดหน่อยถามว่า กว่าจะเทรดเป็นจะได้เงินเนี่ยมันต้องเสียสละอะไรในชีวิตเยอะไหมผมบอกเลยว่าเยอะ ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ปี 2020 ผมเริ่มมา full time ตลาดคริปโตอะจนถึงวันนี้ที่ผมนั่งคุยอยู่ ไม่มีวันไหนที่ผมไม่ดูกราฟ ผมดูกราฟทุกวัน ผมจะไปเที่ยวไหนกับครอบครัวไปเที่ยวไหนกับแฟนกับพ่อแม่ผมเปิดดูกราฟเช็คตลาดทุกวัน แต่เป็นคนไม่ได้ติดจอต้องดูกราฟตลอดนะ แต่คือ วันนี้ต้องมาอัปเดตพอร์ตแล้วมี position ตัวไหนบ้างก่อนนอนต้องดูแล้ว position ตัวเนี้ย stop loss ยกหรือยังขยับ stop loss หรือยังวางแผนหรือยังตลาดวันนี้เป็นไงตี 1:30วันนี้ฟังแล้วลุงเจอโรมโพเวลจะขึ้นมาหน้าพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนผมถวายชีวิตขายวิญญาณให้ตลาดไปแล้วตั้งแต่ปี 2020อะในช่วง 2020 21 22อะคือช่วงนั้นตลาดดีผมโกย โฟกัสแต่เรื่องหาเงินเดียวเลย ไม่ดูแลสุขภาพเลย น้ำหนักผมขึ้นจาก 80 มา100เกือบ120 สุขภาพแย่มาก อยู่แต่ในคอนโด ห้องนอน โต๊ะเทรด สั่งอาหารขึ้นมากินฟิตเนสไม่ได้เข้ายิมไม่ได้ไป สุขภาพเละ อยู่กับแต่กราฟ คิดแต่เรื่องเทรด เทรดเสร็จ ได้กำไรเสร็จ ก็เทรดต่อ ไม่ได้ฉลองไม่ได้อะไร คืออย่างหนึ่งที่ผม
สละเยอะ
แนะนำก็คือ
ก่อนที่มีวันนี้ก็ต้องแลกอะไรกับ
ก็รู้สึกว่าแลกมาเยอะ
นี่
แต่พอเราแต่มันก็คุ้มค่า พอวันหนึ่งเรามีขึ้นปุ๊บเราก็เริ่มกลับมาดูแลสุขภาพ กลับมาดูแลตัวเอง มาดูแลคนที่เรารักมาดูแลครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแน่นอนแหละคุณอยากได้อะไรมา มันก็ต้องมีอย่างที่จะแลก มันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆง่าย ๆ อยากรวยกว่าคนอื่น อยากสำเร็จกว่าคนอื่นก็ต้องทำหนักกว่าคนอื่น อันนี้คือเรื่องจริงเลย
เดี๋ยวผมขอถามนิดนึงคือผมว่าหลายคนในเนี้ยผมก็เชื่อนะว่าพวกเราก็น่าจะดูกราฟคริปโตกัน แต่หมายถึงว่าไอ้คำว่าดูกราฟกับเหมือนอ่านกราฟแล้วศึกษากราฟอ่ะผมว่ามันก็ไม่เหมือนกันนะคืออยากรู้ว่าแบบคนมือใหม่อ่ะไอ้คำว่าแบบอ่านกราฟศึกษากราฟไม่ใช่แค่ดูกราฟอ่ะแบบมันต้องมีอะไรที่มันเพิ่มไหมครับแบบต้องยังไงบ้างอะ
คืออย่างแรกคือผมแนะนำเรื่อง macro economic ต้องพยายาม forecast ตลาดภาพใหญ่ให้เป็นว่าวางแผนของปีนี้วางแผนของปีนี้อย่างเช่น ตั้งแต่ปีที่แล้วมาผมวางแผนของปีนี้มาว่า ในฝั่งของตลาดของเฟดเนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยในปีนี้ แต่ซึ่งก็โอกาสลดแบบยากมากเลยตั้งแต่ต้นปีที่ดูตัวเลขเงินเฟ้อมาผมก็ตามมาตลอด ผมก็เลยมองว่าตลาดปีนี้มันก็จะ bullish แค่เหรียญ
ใหญ่
ไซส์ใหญ่ คือตอนแรกอะต้นปีตอนแรกผมก็นึกว่า altcoin season จะมาเหมือนในอดีต แต่คือซึ่งผมก็บอกคนอื่นว่าอาจจะมานะ แต่ต้องเหมือนในอดีต ต้องแบบถ้าเป็นในอดีตอะมันจะมาแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้มา คือ altcoin season ในทุกวันนี้มันไม่ได้วิ่งแบบหลับตาซื้อก็ขึ้น แต่ถามว่า หลายคนบอกว่าไม่เห็นเอาคอยไม่เห็นวิ่งเลย ไม่วิ่งได้ไง XRP จากเท่าไหร่ขึ้นมาเท่าไหร่ คุณไปอยู่ตัวไหนมา Solana เนี่ยจากหลุมขึ้นมาต้องเยอะไปอยู่ตัวไหนมา BNB ก็ all time high ไปอยู่ตัวไหนมา ethereum เนี่ยก็ all time high ไปอยู่ตัวไหนมา
เหรียญที่ใหญ่แล้วกันเอาคอยที่เป็น
เออ
top 10
คือปีนี้ผมก็เลยต้องโฟกัสว่าอาภาพใหญ่ต้องเป็น altcoin cap ใหญ่ที่มีข่าวเรื่อง Spot ETF ที่จะอาจจะ approve ในปีนี้ เพราะภาพใหญ่เนี่ยที่เอาคอยจะวิ่งได้เหมือนในอดีตเนี่ยมันต้องทำให้เฟดทำ QE พอ QE ปุ๊บเนี่ยเงินในโลกมันล้นรายย่อยก็มีเงิน แล้วรายย่อยเข้าตลาดเนี่ยรายย่อยก็ชอบเล่นเอาคอยมากกว่าเหรียญใหญ่ ซึ่งเอาคอยมันจะขึ้นแบบ FOMO แต่ปีนี้ต่างกันไป ดอกเบี้ยไม่ได้ลดเยอะเลย ยัง QT อยู่เลย แต่แค่ชะลอตัวลง ชะลอตัวลง ยังไม่มีการ QE เงินใหม่ยังไม่เข้า มีแต่เงินไซส์ใหญ่ของสถาบันของบริษัทใหญ่ๆเขาก็จะเล่นแต่เหรียญใหญ่ ซื้อแต่เหรียญใหญ่เป็น Treasury เราก็ต้องเล่นตาม flow ตลาดนั้นไปเลย
คำถามสุดท้ายครับผมว่าอันนี้
ครับ
หลายคนสงสัย คือสายเทรดอะจริงๆ สายเทรดมันมีหลายสายมากเลยนะ แบบว่าคำว่าเทรดแบบมันมีแบบ sub category เข้าไปเยอะมาก คือ มันจะมีบางคนอย่างเช่นแบบ มาร์คมินเวนี่อย่างเงี้ยเขาจะชอบแบบ เขาไม่ชอบซื้อถูก เขาชอบแบบว่าให้มันเบรกแล้วซื้อแพง
อ่ะแพงขายแพงกว่า
ซื้อแพงแล้วขายแพงกว่า
ชัวร์
กับมันจะมีอีก strategy ที่แบบว่า Paul Tudor Jones ที่เขาชอบแบบว่าหาจุดกลับตัวแบบปุ๊บลงมามีแรงซื้อแบบปุ๊บซื้อพยายามซื้อถูกแล้วขายแพง อย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่าคือที่ผมเข้าใจหมีอะหมีน่าจะชอบสไตล์
มาร์ค
มาร์คมินเวนี่คือซื้อ strength
ซื้อ strength
ซื้อ strength ใช่ไหมครับ
ใช่ คือผมเวลากราฟมันลงแบบ lower high lower low เลยแบบเอาแง่เทรนขาลงอ่ะ คือคุณไปเสี่ยงซื้อดีๆ ตรงช่วงกลับตัวแท่งเทียนกลับตัว volume peak อ่ะ มันก็อาจจะเด้งขึ้นได้ แต่มันอาจจะเด้งแล้วลงต่อ เพราะเทรนด์มันยังไม่เปลี่ยน เทรนด์มันยังเป็นขาลงอยู่ ผมชอบซื้อในช่วงที่คือ ภาพแบบ Holy Grail ของผมเลยมันจะเป็นภาพ Dow Theory แบบคลาสสิกเลยที่ว่าลง sideway sideway breakout ขึ้นมา แล้วแท่ง break volume เยอะ คือเป็นภาพที่basic มาก ๆ เลยคือ แต่สมัยนี้คือมันไม่ได้sideway แบบสี่เหลี่ยมออกข้างธรรมดาอาจจะลงมาเป็น เขาเรียก falling wedge ลงมาแล้วเบรกหรือเป็นสามเหลี่ยมแล้วเบรกแต่มันต้องถล่มลงมาก่อนแล้ว sideway แล้วเบรก
คือเหมือนกับว่ามันจะเป็นสมมติ flag pattern เหมือนสมมติโซลาร่าตอนนี้เป็นคล้ายๆเหมือน
อ่ะ
flag pattern
อืม
แล้วก็เปิดขึ้นไปแล้วซื้อตรงนี้ถูกไหมซื้อกะว่ามันจะ break out
ใช่ ใช่ก็อาจจะเป็นแค่นั้น แต่คือช่วงเนี้โซลาร่ามันก็ ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะคือถ้าเป็นแบบสวยๆนะอย่างมันต้องเป็น bio เหมือน
สวยๆเลย
2 สัปดาห์ก่อน
ไบโอ
ที่มันทุบลงมาแล้วเจ้ามือเก็บของเขาเรียก accumulation phase อะต้องจ้อง accumulation phase แต่ผมจะไม่ซื้อตรง accumulation phase เพราะเจ้ามือจะชอบทำสองอย่างคือ เขาเรียกว่า กดด้วยราคากับขังด้วยเวลาสองอย่างที่รายย่อยไม่ชอบ กดด้วยราคาหลุด low ผมก็ขายทิ้ง stop loss ออกแล้ว ขังด้วยเวลาไม่มีใครชอบถือเลยนานๆ เหมือนซื้อ sideway เหมือนซื้อแบบขึ้นรถตู้ตอนรถยังไม่ออกป้ายเมื่อไหร่จะออกก็ไม่รู้ ผมรอมัน break แท่งแรก volume มา คือ volume มาแท่งแรกผมเรียกได้ว่าแท่ง PR PR คือแบบแท่งเรียกเฮ้ยจะไปแล้วจะไปแล้วไปไหม volume มันจะ peak มากเลย นักเทคนิคที่ดูกราฟเป็นมันก็จะไปไล่หวดกันแท่งนั้น แล้วมันก็จะจุดต้นเทรนด์ขึ้นไป มันต้องเล่นอย่างนี้ คือแพงกว่าหน่อยแต่ไปชัวร์กว่า แล้วมันวางแผน stop loss ง่ายกว่า มันวางแผน stop loss ง่ายกว่า คือ break out ขึ้นมา drop ไว้ false break false break จบก็ทิ้ง
โอเคครับจริงๆว่าหมดเวลาแล้วแต่ว่าให้ฝากมีอะไรฝากถึงพี่ๆน้องๆไหมครับ
แค่นั้นเลย
อยากรู้ว่าแบบสมมุติถ้าแบบเริ่มต้นมาจะ make it cycle นี้แบบแนะนำยังไงครับ lesson จากเทรดเดอร์หน้าหมี wisdom
ก็อย่าเพิ่งรีบเทรดไซส์ใหญ่มาก เทรดตามความรู้ตัวเองก่อน ไม่ใช่ว่าตัวเองบางคนอาจจะรวยมีเงินเยอะ เอาเงินก้อนใหญ่มาเทรดเลย มันก็ไม่ถูกต้อง คือต่อให้คุณรวยมีเงินเยอะก็อย่าเพิ่งรีบเอาเงินก้อนใหญ่มาเทรด เริ่มเทรดจากตามความรู้ตัวเองก่อนเทรดน้อยๆให้ชินให้แม่นยำก่อน หาสไตล์การเทรดของตัวเองให้ได้ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกศาสตร์ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกแขนง ทุกวันนี้Dow Theory ผมยังไม่รู้เรื่องขนาดนั้นเลย รู้แค่แบบผิวเผิน แต่มันต้องมีท่าไม้ตายของตัวเองอยู่ว่า เห็นกราฟแล้วทรงไหนที่แบบทรงเนี้ยใช่ ทรงเนี้ยได้ตังค์เล่นให้เป็น แล้ววางแผนเรื่อง sizing money management ให้เป็น ว่า stop loss อะไรเท่าไหร่ ต้องใจแข็งเทรดต้องใจแข็งกล้าได้กล้าเสีย หลายคนมาเทรดเนี่ย ไม่กล้าที่จะเสียเลย stop loss ไม่ยอมจะมีเลย แต่จะมาเอาตังค์คนอื่นในตลาด ก็เปรียบเทียบเหมือนคุณออกเรือไปตกปลาไปหย่อนเบ็ด แต่ไม่เกี่ยวเหยื่อลงไปสักตัว เหยื่อคุณยังไม่อยากจะเสียเลยแต่คุณอยากได้ปลาในทะเลเป็นไปไม่ได้ มันต้องมี stop loss ตัวเองที่ยอมเสียด้วย ผมเป็นคนที่ตื่นเช้ามาบางวัน cut loss แบบเกือบ200,000 ดอลตึ้ม cut เสร็จนอนต่อ ตื่นมาเทรดต่อ ก็ทำจนแบบมันเขาเรียกว่าไร้ความรู้สึกไร้ใจไปแล้ว แต่มันต้องทำให้ได้ มันต้องทำให้ได้ แล้วก็อย่าฉลองกับความสำเร็จนาน ได้กำไรไม้ใหญ่ปุ๊บก็ไม่ใช่แบบอุ้ยเอาเงินไป spend นู่นนี่นั่นเลยเทะมันก็ต้องได้เงินมาปุ๊บก็บริหารต่อว่าเราจะเอาเงินไปลงทุนยังไงต่อ ไปใช้ยังไงให้เป็นประโยชน์แล้ววนกลับมาเทรด เหมือนกันกลับกันคือขาดทุนปุ๊บก็อย่าไปจม อย่าไปดิ่งกับมันนาน มันเสียไปแล้ว ก็อย่าเอาเวลาที่มีค่าในอนาคตของตัวเองไปเสียกับสิ่งที่เสียไปแล้วอีก ก็ขีดเส้นตายแล้วก็ไปต่อ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับปรบมือให้เทรดเดอร์หน้าหมีนะครับ